ในเรื่องนี้มีความว่าที่นั้นมีวิญญาณหญิงสาวกับสามเณรที่เป็นน้องชาย มาวนเวียนอยู่ท่านจึงถามว่ามาเดินอยู่ทำไมวิญญาณก็เล่าให้ฟังว่าพวกเขาสร้างเจดีย์ไว้ยังไม่เสร็จก็ต้องมาตายเสียก่อนเขาจึงกังวลกับเรื่องนี้ยังไปไหนไม่ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นจึงเทศให้สติแก่วิญญาณสองพี่น้องมีใจความว่า สิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรไปทำความผูกพันเพราะไม่สามารถเอากลับมาให้เป็นปัจจุบันได้ มีแต่จะทำให้กังวลและเป็นทุกข์ส่วนอนาคตก็ไม่ควรไปห่วงไปเกี่ยวข้องอดีตควรปล่อยไปตามอดีตอนาคตก็ควรปล่อยไปตามกาลของมัน ปัจจุบันเท่านั้นจึงจะทำให้สำเร็จประโยชน์ได้เพราะอยู่ในฐานะที่สามารถทำได้การสร้างพระเจดีย์เราสร้างด้วยหวังบุญหวังกุศลไม่ได้สร้างเพื่อหวังเอาก้อนอิฐก้อนหินปูนทราย ในองค์พระเจดีย์ติดตัวไปด้วย สิ่งที่เป็นสมบัติของเราในการสร้างพระเจดีย์ก็คือบุญ ที่เราจะเอาติดตัวไปได้ เราไม่ได้เอาสิ่งของก่อสร้างวัตถุทานต่างๆที่สละแล้วนั้นเอาติดตัวไปด้วย เราเอาไปได้เฉพาะส่วนนามธรรมที่เกิดจากการสละวัตถุทานเหล่านั้นนั่นคือตัวบุญตัวกุศล เจ้าของผู้คิดเป็นบุญกุศลเจตนาขึ้นมาให้สำเร็จเป็นวัตถุทายทานต่างๆนั้นคือใจ ใจนี่แหละเป็นผู้ทรงบุญทรงกุศลทรงมรรคทรงผลทรงสวรรค์นิพพานและใจนี่แหละเป็นผู้ไปสู่สวรรค์นิพพานนอกจากใจไม่มีอะไรไป ถ้าคุณทั้งสองยินดีเฉพาะกุศลผลบุญที่ทำได้จากการสร้างพระเจดีย์ไปเท่านั้นไม่มุ่งจะแบกหามพระเจดีย์ไปสวรรค์นิพพานด้วย คุณทั้งสองก็ไปอย่างสุขโตหายห่วงไปนานแล้วเพราะบุญเป็นเครื่องสนับสนุนบุญจึงไม่เปลี่ยนแปลงเป็นบาปตลอดกาล คุณทั้งสองสร้างบุญญาภิสมภารมาเพื่อยังตนไปสู่สุคติแต่กลับมาติดกังวลในอิฐในปูนเพียงเท่านี้ จนเป็นอุปสรรคต่อทางเดินของตนซึ่งทำให้เสียเวลาไปนาน ถ้าคุณทั้งสองพยายามตัดความขัดข้องห่วงใย ที่กำลังเป็นอยู่ออกจากใจชั่วเวลาไม่นานเลยจะเป็นผู้หมดภาระผูกพัน คุณมีจิตใจมุ่งมั่นในภพใด จะสมหวังในภพนั้น เพราะแรงกุศลที่ได้พากันสร้างมาพร้อมอยู่แล้ว หลังจากนั้นหลวงปู่มั่นได้สอนดวงวิญญาณให้รักษาศีลห้า สอนอานิสงส์ของทานศีลภาวนาและหลักธรรมอื่นๆจนดวงวิญญาณคลายการยึดติดแล้วไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พิภพในลำดับต่อมา